สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคัน มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ไม่เคยชนเดิมทั้งคันเลยครับ กับ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันเจ็ด มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆเลยครับ คันนี้ผ่อน สามพันหนึ่งร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับ เน้นใช้งานทนทานผ่อนสบายๆ เติมน้ำมันเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ก็ประหยัดสุดๆแล้วครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ถ้าคันนี้ ถูกใจสนใจก็มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรี ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ เบาะผ้านะครับ แล้วก็กระจกภายในก็ขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ คันนี้ หนึ่งจุดห้า อี Auto ปี สองพันเจ็ด มือเดียวป้ายแดง รถสวยสภาพงาม การันตีครับ ไม่เคยชน เดิมทั้งคันนะครับ ใครสนใจอยากได้รถใช้งานนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมนะครับ ส่วนการคัดและเช็ค ผมกล้าการันตีว่าคันนี้ไม่เคยชน รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งาน ถึงรถไฟฟ้าจะมานะครับ แต่เราไม่สนใจครับ เรามาเล่นรถมือสองต่อกันครับ รับรองว่าสบายๆนะครับ ราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ใช้กันได้ยาวทนทานดูแลง่าย ใช้ได้สบายครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Soluna Vios ปี สองพันเจ็ด หนึ่งจุดห้า E Auto นะครับ มือเดียวป้ายแดง การันตีสภาพนะครับ ไม่เคยชน ไมล์ก็แท้ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ คัดและเช็คมาฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้สะดวกนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับตนเอง และคนในครอบครัวได้อย่างแน่นอนนะครับ ผ่อนชิวๆผ่อนชิวๆเติมน้ำมันสบายๆ ใช้ง่ายดูแลสบายประหยัดครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ Vios ปี สองพันเจ็ด มือเดียวป้ายแดงครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านยังไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ อาจจะมีคันที่ท่านชอบ หรือท่านสนใจเมื่อไหร่ก็โทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ มีรถมาลงทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ กับ A รถมือสองนะครับ รถสภาพงามจัดราคาน่าจับจองคัดและเช็คเรียบร้อย การันตีครับ สวยๆ สภาพดีๆ คัดมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ คันนี้งามๆนะครับ สนใจก็โทรเจรจา ยังไม่สนใจก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม